กำลังบาน ดาวกระจายเยอะเลย ออกดอกเยอะเลย สวยๆค่ะดู ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่อง Lek Ae Channel นะคะ วันนี้มานั่งชมบรรยากาศหลังบ้านค่ะ <laughs> ฝนตกเมื่อคืน ตกทั้งคืนเลย วันนี้ตอนเช้าอากาศมันไม่มีแดด ไม่มีแดด ครึมๆ มานั่งชมบรรยากาศค่ะ สดชื่น อากาศเย็นสบาย <sighs> คือเมื่อคืนนี้ฝนตกน้ำน้ำน่าจะมีเยอะ น้ำในคลองหลังบ้าน ถ้าฝนตกแล้วน้ำก็จะเยอะ อืม น้ำเยอะเลย ตกปลาได้นะคะ ตรงนี้ตกปลา นั่งตกปลา ดอกไม้สวยๆค่ะ ดอกไม้สวยๆ สดชื่น สดชื่น ค่ะ มาดู มาชมดอกไม้ตอนเช้าๆค่ะ ดอกไม้ ดอกดาวกระจาย ดอกดาวกระจายกำลังบาน ดาวกระจายเยอะเลย ออกดอกเยอะเลย สวยๆค่ะดู ค่ะ นี่ค่ะ บ้าน บรรยากาศหลังบ้านแม่เล็ก โอ้ย ฝนตกแล้วหญ้าโดนน้ำ ดอกหญ้าโดนน้ำ น้ำนี่มัน น้ำฝนโดนแหว่งหมดเลย นี่ค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ นี่ปลูกไว้นั่งมอง ปลูกไว้นั่งมองค่ะ ไม่ได้ออกไปเที่ยว โควิดไม่ได้ออกไปเที่ยวก็นั่งมองดอกไม้ที่บ้าน มะเขือแม่เล็กออกลูกเยอะ ออกลู ลูกเยอะแยะเลยอะ มะเขือออกลูกด้วย มีลูกเยอะแยะเลยมีลูกหลายลูกละ อืมเอาไว้เก็บกินน้ำพริก นี่ค่ะต้นชายา ต้นชายา ปลูกไว้หลายต้น เอาไว้กินน้ำพริกค่ะต้มจิ้มน้ำพริกเอาไว้ผัดน้ำมันหอยอร่อย วันนี้พามาชมสวนนะคะ ฝนตกๆ อากาศดีๆ วันนี้ไม่มีแดดค่ะ ชมสวนแม่เล็กเช้าๆนะคะ สูดอากาศสดชื่นสดชื่นค่ะ อากาศ บรรยากาศ ทุ่งนาหลังบ้าน ตรงนู้นโล่งๆ กุหลาบ สวยๆค่ะ สดชื่น นี่ค่ะ มีกล้วยไม้ดอก ดอกไม้กำลังออกดอก ผีเสื้อ <laughs> วันนี้พาเพื่อนๆมาชมสวน อุ๊ย มีหอย หอยมันขึ้นมากัดใบดอก มันเพื่อนๆมีหอยแบบนี้ไหมคะ ไม่รู้ว่าเป็นหอยอะไร เดี๋ยวที่นี่มันเยอะมากเลย มันมา มันมากินใบดอกไม้ มันมาคิดกัดใบดอกไม้ เดี๋ยวต้องเอาจับลงก่อน กินใบดอกไม้หมดแล้วเนี่ย ชอบกิน ดูไปเล็กกับพ่อเอค่ะ <laughs> น่ารักไหมคะเพื่อนๆ <laughs> นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้มุมกาแฟแม่เล็กนะคะ ปกติแม่เล็กก็จะมานั่งกินกาแฟตรงนี้ตอนเช้าค่ะ ตรงนี้ค่ะ มุมกาแฟเล็กๆ น่ารักน่ารักค่ะ ช่วงนี้โควิดไม่ได้ออกไปเที่ยว ทำมุมไปนั่งกินกาแฟค่ะ เช้าๆ ค่ะ สวยไหมคะ <laughs> มุมกาแฟ เป็นยังไงคะ สดชื่นไหมคะ ชมดอกไม้กันตอนเช้าๆ นั่งฟังเสียงนกค่ะ นั่งฟังเสียงนกมองดอกไม้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะคะ เราจะต้องผ่านโควิดไปด้วยกันค่ะ ยังไงแม่เล็กก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เล็กด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่เล็กด้วยนะคะ วันนี้จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สู้ สู้ๆค่ะ